รองศาสตราจารย์ดรธานทัศน์โมกขามคกุล คณบดีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นประธานในพิธีเปิดงาน BBA Chula Grand Reunion สองพันยี่สิบห้า งานคืนสู่เหย้า พร้อมสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของวงการธุรกิจไทย กับหลักสูตร บริหารธุรกิจบัณฑิตนานาชาติ พร้อมประกาศเปิดตัวสมาคมศิษย์เก่า BBA จุฬาอย่างเป็นทางการ ภายใต้แนวคิด Legacy of Leadership Honoring the Past Inspiring the Future เดินหน้าสานต่อความร่วมมือระดับโลก สร้างเครือข่ายผู้นำธุรกิจกว่า สามพัน คน ต่อยอดความสำเร็จสู่อนาคต
หลักสูตร บี บี เอ เราเนี่ยเปิดมาแล้วกว่า สามสิบ ปีนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ครบปีที่ สามสิบ ซึ่งเราเชื่อว่าศิษย์เก่าของเราเนี่ยมีมากมายนะครับ และคิดว่าการที่มารวมตัวตรงนี้ครับจะเป็นการสร้างสรรค์งานต่างๆนะครับ รวมถึงเราสามารถที่จะ ผนึกกำลังกันนะครับ แล้วก็ทำงานวิชาการนะครับ รวมถึงทำงานเพื่อสังคมนะครับ รวมถึงช่วยเหลือน้องๆที่กำลังเรียนอยู่นะครับ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับทุกภาคส่วนนะครับ ซึ่งเชื่อว่าใน โครงการตรงนี้ครับจะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาหรือผลักดันแวดวงธุรกิจต่อไปในอนาคตครับ
สำหรับเป้าหมายของเรามีอยู่ ห้า หลัก เพราะว่าเราเพิ่งเป็นสมาคมน้องใหม่เนาะอยากที่จะทำให้ค่อนข้างที่จะโฟกัสนิดนึง อย่างแรกเลยก็คือการจัดตั้งเป็น membership ทำระบบของทะเบียนของของ member ที่เราสามารถที่จะติดต่อสื่อสารได้ ทราบว่าใครทำอะไรอยู่ที่ไหน แล้วก็มีการที่ทำระบบสื่อสารที่ดี สามารถตอบโจทย์น้องๆทุกเจนได้นะคะ แล้วก็สร้างการตระหนักรู้ของทุกคนว่าตอนนี้สมาคมทำอะไรอยู่บ้าง มีการจัดกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นคืนสู่เหย้า การจัดเสวนาระหว่างตัวของคณะเอง หรือว่าสมาคมอื่นๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็มีการที่จะช่วยในแง่ของการทำ ซี เอส อาร์ ของคณะช่วยน้องๆที่ไปออกค่ายพัฒนาชนบทค่ะ
การเปิดตัวสมาคมศิษย์เก่า BBA จุฬาครั้งนี้มีนิสิตเก่าทุกรุ่นรวมกว่า แปดร้อย คนร่วมงาน มีการประเดิมด้วยกิจกรรมทางวิชาการและสร้างความร่วมมือกับสมาคมศิษย์เก่าของสถาบันชั้นนำระดับโลกอย่าง Harvard Business School ของ Harvard University พร้อมมอบรางวัลเชิดชู นิสิตเก่าดีเด่น ผู้สร้างและส่งต่อแรงบันดาลใจสำหรับผู้นำ